เรียน ท่านพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการแถลง ผลการปฏิบัติการตรวจค้นแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนะฮะสืบเนื่องมาจาก การตรวจพบ ดำเนินคดีในครั้งที่ครั้งครั้งที่ผ่านมานะฮะก็มีการตรวจพบ สินค้าประเภท อุปโภคบริโภค นะครับ มีการถูกปลอมแปลงแล้วก็มีการจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ตัวอย่างที่ผ่านมาอย่างเช่น ยาสีฟัน เทพไทย วิทยุธานินอะไรลักษณะเหล่านี้เป็นต้นนะฮะ ทางหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเองไม่ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาตำรวจปคบนะฮะ ก็ทำการสืบสวนติดตามในเรื่องนี้มามาโดยตลอดนะครับ ในครั้งนี้ก็เป็นการสืบสวน มาจากการติดตามมาโดยต่อเนื่องรวมทั้งได้รับการร้องเรียน จากบริษัท เจ้าของผลิตภัณฑ์ ตรวจพบว่ามีการขายค้าขายของปลอม ในแพลตฟอร์ม ออนไลน์ชื่อดังนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนก็ทำการสืบสวนถึงแหล่งที่เป็นจุดกระจายสินค้าหรือว่าโกดังเนี่ยก็จึงได้เข้าทำการตรวจค้นเนี่ยพบผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นของบริษัท ต่างๆยี่ห้อดังเนี่ย จำนวนมากนะครับหลายรายการมูลค่ามากกว่าสิบล้านบาทนะฮะ และในวันนี้ได้มีท่านเภสัชกร วีรชัยนนวชัยทาง และ คณะของ อย.เข้าร่วมในการแถลงด้วยนะครับ รายละเอียดของคดี ขอให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนได้กรุณาชี้แจงกับท่านสื่อมวลชนได้ได้ทราบต่อไป
กราบเรียนท่านผู้กำกับการครับกราบเรียนท่านรองเลขาธิการอย.แล้วก็ตัวแทนจากบริษัทครับ ในเคสนี้ครับเราได้รับความร่วมมือจากบริษัทอินเตอร์ฟาร์มานะครับ ตรวจพบสินค้าที่เป็นสินค้าของบริษัทถูกปลอมแล้วก็ขายในช่องทางออนไลน์จากแพลตฟอร์มชื่อดังเราทำการสืบสวนขยายผลก็ทราบว่าสินค้าทั้งหมดเนี่ยถูกส่งออกมาจากแหล่งแหล่งหนึ่งซึ่งเป็นแหล่งจุดรวมสินค้า ซึ่งจุดตรงนี้นะครับมันน่าสนใจตรงว่า ตัวสินค้าเองเนี่ยผู้ขายที่อยู่ในหน้าออนไลน์เนี่ยที่ที่เป็นเป็นแม่ค้าออนไลน์ในแพลตฟอร์มเนี่ยไม่ได้มีที่อยู่ในการจัดส่ง จากบริเวณบริษัท ที่มีการส่งจริง ดังนั้นเนี่ยเราถึงได้สืบสวนทราบว่าแม่ค้าส่วนใหญ่เนี่ยแม่ค้าพ่อค้าส่วนใหญ่เป็นคนสัญชาติจีนนะครับจากการสืบสวนเนี่ยพบว่าเจ้าของอาคารที่เก็บสินค้าทั้งหมดที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยตัวอย่างเนี่ยนะครับเป็นคนสัญชาติจีนนะครับ ซึ่งเขาจะมีหน้าที่รับออเดอร์จาก การสั่งซื้อจากคนที่เป็นแม่ค้าที่อยู่ในจีนอีกทีแล้วก็จัดส่งสินค้าจากจุดที่เราเข้าตรวจค้นผลการตรวจค้นก็ พบสินค้าที่ เชื่อว่าเป็นสินค้าที่ปลอมนะครับเป็นทั้งอาหารยาแล้วก็เครื่องสำอางเนี่ยรวมทั้งหมดสิบเก้ารายการนะครับรวมทั้งหมด หกพันสามร้อยยี่สิบ ชิ้นแล้วก็มูลค่าความเสียหายจากการประเมินเนี่ยประมาณสิบกว่าล้านบาทครับ เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาก็คือ จำหน่าย อาหารปลอมนะครับซึ่งมีโทษทางอาญาอยู่แล้วจำคุกหกเดือนถึงยี่สิบปีครับปรับตั้งแต่ห้า ปรับตั้งแต่ห้า ห้าพันบาทถึง หนึ่งแสนบาท ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลว่ามีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับ การทำธุรกิจในเครือข่ายจากจีนหรือเปล่าครับขอบคุณครับ
เพิ่มเติมในในส่วนของ ฝ่ายสืบสวนนะครับ จากผลิตภัณฑ์ที่ที่ที่ท่านสื่อมวลชนเห็นอยู่นะครับ ทุกท่านทราบดีว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคา สูงมากนะครับ ผู้บริโภคที่จะ ซื้อมาใช้หรือจะซื้อมาบริโภคเนี่ยต้องเป็นผู้บริโภคที่มีกำลังทรัพย์ พอที่จะลงทุนกับผลิตภัณฑ์ที่มีสุขภาพ ที่ที่มีคุณภาพนะครับ หรืออาจจะไม่ได้มีความพร้อมเรื่องการเงิน แต่เขากล้าที่จะลงทุนนะครับ ลักษณะการกระทำความผิดเนี่ย ลักษณะการกระทำความผิดของของผู้กระทำความผิดเนี่ยนะครับ เป็นการปลอมแปลงสินค้าโดยอาศัยชื่อเสียงและคุณภาพของผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ เป็นการเอารัดเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคอย่างยิ่ง และปัจจุบันเนี่ยแนวโน้ม ก็มีการแพร่กระจายโดยหลักแล้วเนี่ยจะเป็นกลุ่ม ชาวจีน เกือบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่มีการปลอมแปลงผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงแล้วขายอยู่ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งแพร่ระบาดอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ ปัจจุบันนะครับเราดำเนินคดีกับตัวผู้กระทำความผิดนะครับ ซึ่งตัวผู้กระทำความผิดเองเนี่ยกล่าวอ้างว่าตัวเองแค่รับจ้าง สำหรับการแพ็คชิ้นละ สิบห้า บาทแล้วส่งนะครับ ตัวแนวทางการสืบสวนเนี่ยเราได้อยู่ระหว่างการขยายผลนะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่ตัวผู้นำเข้าต้นทางของสินค้า แล้วพยายามจะกวาดล้างให้หมดสิ้นต่อเนื่องครับ
ค่ะลำดับต่อไปขออนุญาตเชิญตัวแทนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับลำดับแรกก็ทางอย.ขอขอบคุณทางตำรวจบกปคบนะครับที่กรุณาสืบสวนขยายผล จนสามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิดครั้งนี้ได้นะครับ ในส่วนของมูลเหตุการกระทำผิดก็ตามที่ทางเจ้าที่ตำรวจได้ชี้แจงไปแล้วนะครับทางอย. ขออธิบายเพิ่มเติมก็คือสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับลำดับแรกในการที่ท่านจะเลือกซื้ออาหารเครื่องสำอางหรือว่ายานะครับ ท่านจะต้องดูว่าอาหารเครื่องสำอางหรือว่ายาที่จะจำหน่ายในประเทศไทยจะต้องมีฉลากเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็จะต้องขออนุญาตจากทางอย.แล้วเท่านั้นถ้าเป็นยาจะต้องมีเลขทะเบียนยาถ้าเป็นเครื่องสำอางจะต้องมีเลขที่จดแจ้งถ้าเป็นอาหารจะต้องมีเลขสารบบอาหารหรือว่าที่พี่น้องประชาชนรู้จักกันในนามของเครื่องหมายอย.นะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นที่ท่านจะต้องดูแต่ในส่วนของสิ่งที่มีแล้วมีการปลอมแปลงนะครับสินค้าเนี่ย เดี๋ยวคงจะต้องให้เจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับให้ได้ให้รายละเอียดว่าเเขาปลอมแปลงแล้วคล้ายหรือว่าเหมือนเพียงใดหรือว่าจะมีข้อสังเกตใดนะครับ สำหรับลำดับที่สองนอกจากในเรื่องของการดูตัวสินค้าแล้วเนี่ยผมก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าบัดนี้การค้าขายออนไลน์นะครับมีความสะดวกสำหรับพี่น้องประชาชนแต่อย่างไรก็ตามก็มีมิจฉาชีพกลุ่มหนึ่งนะครับทั้งเป็นคนต่างชาติแล้วก็คนไทยที่อาศัยช่องว่างนี้ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับฉะนั้นก่อนที่ท่านจะเลือกซื้อจากร้านค้าใดเนี่ยท่านโปรดกรุณาได้ตรวจดูว่าร้านค้านั้นนะครับเขาทำถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ร้านค้าที่ทำถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยจะต้องจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ท่านขอดูเลขร้านค้าได้ครับว่าเขามีเลขร้านค้าไหมนะครับถ้ามีเลขร้านค้าก็จะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ท่านช่วยได้ว่าจะลดมิจฉาชีพมาลำดับที่สองนะครับในเรื่องของการรีวิวคุณภาพร้านค้านะครับก่อนที่ท่านซื้อท่านดูนิดนึงว่า มีการรีวิวเป็นอย่างไรนะครับร้านค้านี้ขายสินค้าไปแล้วกี่ชิ้นมีผู้ซื้อที่คอมเมนต์กลับมาเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ช่วยเสริมท่านได้นะครับเพราะฉะนั้นในรายละเอียดเพราะว่าทราบมาว่า ตอนนี้มีในเรื่องของการสินค้าที่เอามาโชว์อยู่ในเว็บไซต์ตอนที่ท่านเลือกซื้อเนี่ยกลับกลายเป็นของว่าง่ายๆเป็นของแท้ของจริงแล้วกันนะครับดูแล้วเหมือนแต่พอส่งมาแล้วเนี่ยของไม่เหมือนนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็ก็ เป็นจุดสังเกตนะครับที่จะทำให้ท่านได้ได้มี วิธีการในการเลือกซื้อนะครับแต่ในรายละเอียดว่าเมื่อได้รับของมาแล้วเป็นของปลอมอย่างไรเดี๋ยวให้ทางเจ้าของผลิตภัณฑ์ได้ให้รายละเอียดหรือว่าชี้แนะแนวทางท่านนะครับขอบคุณครับ
ก็ขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะฮะ เอ่อก็ฝาก ฝากเอ่อท่านสื่อมวลชนเนี่ยได้กรุณา เอ่อดูรายการสิ่งของที่มีการปลอมนะฮะฝากแจ้งเตือนไปยังประชาชนในการซื้อผลิตภัณฑ์ ยี่ห้อต่างๆที่เราตรวจพบเนี่ย ให้ใช้ความระมัดระวังในการซื้อนะครับ ให้แน่ใจให้แน่ใจว่าท่านได้ซื้อของจริงไปนะฮะ หากท่านซื้อของปลอมไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่า จะเกิดความปลอดภัยกับตัวผู้บริโภคหรือว่าผู้รับประทาน ยาไม่ว่าจะเป็นยาอาหารเสริมอะไรต่างๆก็ดีนะฮะเดี๋ยวขอให้ทาง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยช่วยลิสต์รายการ สิ่งของที่เราตรวจพบซึ่งว่า ตรวจแล้วว่าเป็นของปลอมเนี่ยฝากแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนด้วยในการใช้ความระมัดระวังนะครับในส่วนรายที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย ถ้าเราตรวจพบว่าเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามากระทำความผิดในประเทศไทยนะครับ หากการดำเนินการคดีเสร็จสิ้น เราจะทำเรื่องไปยังสตม.ขอผลักดันออกนอกประเทศทั้งหมดนะครับก็ขอเรียนชี้แจงให้ทราบครับ
ค่ะลำดับต่อไปขออนุญาต ให้ตัวแทนบริษัทนะคะโดยเริ่มจากบริษัทอินเตอร์ฟาร์มาค่ะเกี่ยวกล่าวเกี่ยวกับรายละเอียดผลิตภัณฑ์ค่ะ
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนบริหารนะคะ จากบริษัทอินเตอร์ฟาร์มาจำกัดมหาชนนะคะ ก็อยากจะขอ แนะนำวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นเป็นของปลอมหรือไม่นะคะ จากการที่ขอยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ไปจับมาเนี่ยนะคะ วิธีการสังเกตง่ายๆเลยก็คือว่าใต้ก้นกล่องเนี่ยถ้าเป็นกล่อง ของแท้นะคะของผลิตภัณฑ์ Probac เซเว่นเนี่ยใต้ก้นกล่องเนี่ยนะคะจะเป็นกล่องที่มีการเซาะร่องขอบทั้งหมดนะคะเหมือนเป็นรางน้ำ แล้วก็อาจจะดูผิวเผินสีสันเนี่ยอาจจะไม่ใช่สังเกตได้ง่ายนะคะแต่ว่าถ้าเราจะสังเกตภายนอกเนี่ยมันจะมีจุดที่สะกดคำผิด อยู่ด้านนี้นะคะก็คือตัวสะกดภาษาไทยเนี่ยสะกดผิดเลยนะคะแต่ว่าถ้าเปิดเข้าไปในกล่องแล้วนะคะแล้วก็เป็นผู้บริโภคที่ บริโภคผลิตภัณฑ์ของเราอยู่เป็นประจำเนี่ยแค่เปิดกล่องเนี่ยจะสังเกตง่ายมากเลยคือวิธีการเรียงสินค้านะคะคือในกล่องเนี่ยที่เป็นผลิตภัณฑ์ปลอมเนี่ยวิธีการเรียงสินค้าเนี่ยจะเรียงเป็นรูปวงกลมในขณะที่ของเราเนี่ยเรียงเป็นสองแถวแบบปกตินะคะแต่ว่าถ้ายิ่งเป็นลูกค้าที่ทานประจำอยู่แล้วเนี่ยคือแค่เปิดซองนะคะและชิมเนี่ยรสชาติเนี่ยชัดเจนมากเลยว่าจะไม่ใช่ค่ะแล้วก็ในฐานะตัวแทนของบริษัทอินเตอร์ฟาร์มานะคะก็อยากจะรณรงค์ให้ผู้บริโภคทุกท่านเนี่ย ซื้อสินค้านะคะจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง ของบริษัทนะคะที่เป็น Official Store หรือว่าร้านค้าห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะก็อยากให้ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของทางบริษัทหรือว่าทางร้านขายยาด้วยนะคะเพราะว่าการที่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย บริโภคเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยถ้าเราบริโภคผลิตภัณฑ์ปลอมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพกับผู้บริโภคได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ ทุกท่านครับจากของ แอมเวย์ นะครับ ผมเรียนตรงๆว่า สิ่งที่อยู่ภายในคืออาหารเสริมเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าข้างในคืออะไร นะครับตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าจะพิสูจน์โดยการบริโภคนะครับแต่ตอนนี้เราส่งไปที่แลบเพื่อพิสูจน์ทราบว่า สารที่อยู่ข้างในคืออะไรบ้างนะครับบริโภคแล้วจะเกิดอันตรายอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนวิธีสังเกตง่ายๆนะครับแต่อย่างที่ท่านรองและท่านท่านรองและท่านท่านท่านผู้การได้แจ้งก็คือฉลากต้องเป็นภาษาไทย นะครับสินค้าเนี่ยนะครับ ที่ขายในราชอาณาจักรเนี่ยอย่างน้อยต้องมีข้อมูลที่ชัดเจน นะครับและก็คงต้องมีวิธีการใช้ที่เป็นภาษาไทยเพื่อประโยชน์ต่อผู้บริโภค และสิ่งสำคัญสินค้าที่เป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับการจัดเก็บอาหารเสริม ต้องต้องต้องเรียนให้ทราบว่าอาหารเสริมเป็นอาหารเสริมเป็นสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปในในร่างกายของเรา นะครับสิ่งสำคัญคือเราต้องเก็บรักษาอุณหภูมิและคุณภาพให้คงอยู่เพื่อผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษาต่างประเทศไม่ใช่สินค้าที่ขายในประเทศไทยแน่ๆ ประเด็นที่สองที่เราเจอสินค้าที่ ที่ปลอมแปลงนี้นะครับอันดับแรกเนี่ย ลักษณะของบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ ใช้วัสดุที่ไม่มีคุณภาพ นะครับดูยากพอสมควรต้องเป็นคนที่เคยบริโภคแล้วเอาง่ายๆนะครับ แผ่นซีลที่ปิดข้างหน้าเนี่ยแกะออกยากมากและเป็นกระดาษที่ไม่มีคุณภาพเท่าไหร่ นะครับ รวมถึงสินค้าที่เป็นวิตามินซี ที่เป็นยานะครับ ซีลนี้เช่นเดียวกันแกะออกยากมากและไม่สามารถแทบไม่สามารถดึงออกได้และที่สำคัญก็คือ ฝาปิดนะครับเมื่อเปิดแล้วเนี่ย แทบไม่สามารถล็อกได้ นะฮะซึ่งสินค้าที่มีราคาสูงเนี่ยเราคงไม่ทำบรรจุภัณฑ์ที่มีคุณภาพต่ำแบบนี้แน่ๆ ประเด็นสำคัญคือสำหรับท่านที่เคยบริโภควิตามินซีของแอมเวย์เมื่อแกะออกมาจะเห็นสิ่งที่ชัดเจนคือ เม็ดของวิตามินไม่เหมือนวิตามินที่จำหน่ายในประเทศไทยหรือจำหน่ายทุกสาขาทั่วโลก วิตามินของแอมเวย์เนี่ยเป็นวิตามินที่ เราเรียกว่า time release ที่ใช้เวลาในการละลาย ใช้เวลานานเพื่อให้วิตามินซีเพื่อให้ร่างกายเราสามารถดูดซับวิตามินซีได้อย่างครบถ้วนตามปริมาณที่อยู่ในเม็ดของวิตามินซีเพราะฉะนั้นจะใช้เวลา หกหรือเจ็ด ชั่วโมงนะฮะแต่อันเนี้ยถ้าผู้บริโภคลองไปแช่น้ำเนี่ยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีจะละลายหมดแล้ว นะครับนี่คือข้อแตกต่างที่ผู้บริโภคสามารถสังเกตได้นะครับหลักๆผมย้ำอีกทีคือ ฉลากซึ่งเป็นภาษาต่างชาติและสอง ลักษณะของบรรจุภัณฑ์ซึ่งดูแล้วทราบเลยครับว่าใช้ วัสดุที่ไม่มีคุณภาพครับ
ค่ะขอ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 บคุณข้อมูลจากบริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัดนะคะ ลำดับต่อไปสื่อมวลชนท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ขอขอขออนุญาตถามตำรวจนะครับ ร้านค้าที่เอาของปลอมมาจำหน่ายในแพลตฟอร์มตรงเนี้ยร้านค้าเขามีความผิดด้วยใช่ไหม แล้วแพลตฟอร์มยี่ห้อดังเจ้าเนี้ย ยังปล่อยให้สินค้าปลอมมาจำหน่ายอยู่ตรงเนี้ยจะมีความผิดหรือจะถูกตำรวจจะทำทำการอะไรได้มั่งกับแพลตฟอร์มเจ้าดังนี้
อ่าตอบเป็นขอเรียนนี้นะครับเมื่อต้นเนี่ยเราเราหยุดเราหยุดปัญหาก่อน อ่าเมื่อต้นหลังจากมีการเข้าตรวจค้นเนี่ย เราพบร้านค้าใน แพลตฟอร์ม Shopee จำนวน สิบห้า ร้าน สิบเก้า ผลิตภัณฑ์ตามที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยอยู่นี้นะครับ เราได้มีการประสานงานโดยเร่งด่วนไปที่ตัวแพลตฟอร์มโดยตรง นะครับเพื่อขอข้อมูลที่คู่สัญญาที่ผูกกับร้านต่างๆเพื่อมาดำเนินคดีไปถึงตัวผู้กระทำความผิดที่แท้จริงในประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองเนี่ยเมื่อมีการแจ้งผลิตภัณฑ์และชื่อร้านค้าไปยังแพลตฟอร์มดังกล่าวเนี่ย ก็มีการเอาร้านต่างๆเหล่านี้ลงในทันทีอันนี้เป็นเบื้องต้นที่ ที่ดำเนินการกับตัวแพลตฟอร์มนี้ไปส่วนในเรื่องว่าแพลตฟอร์มมีความเกี่ยวข้องหรือว่าแพลตฟอร์มจะต้องมารับผิดประเด็นใดหรือไม่นะครับณเวลานี้นะครับอยู่ระหว่างการหารือระหว่างของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับและทางปคบเองนะครับประชุมหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ครับผมครับ สื่อมวลชนท่านใดมีคำถามอีกไหมครับ
แล้ว เออเห็นเห็นบอกไอ้สินค้าแต่ละตัวเนี่ยที่เป็นของจริงให้ไปซื้อ ถ้าเป็นไปได้ให้ไปซื้อทางเว็บไซต์ของสินค้าใช่ไหมฮะ แล้วก็ไอ้ แพลตฟอร์มเจ้าเนี้ยมีสินค้าของจริงไปขายร่วมด้วยอยู่ป่ะฮะนะ
อันอันนี้เนี่ย แพลตฟอร์มตามตามที่ตามที่ปรากฏนะครับ ร้านที่มีอยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ยมีอยู่หลายร้านแต่ว่าทุกร้านเนี่ยเป็นของจริงหรือเป็นของปลอมทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยยังยังยืนยันไม่ได้เรา แต่ถ้าเกิดว่ามีร้านใดก็ตามนะที่มีผู้บริโภค ได้รับได้ได้บริโภคได้ได้มีการซื้อไปแล้วนะครับแล้วปรากฏว่าคุณภาพ แล้วก็ปริคุณภาพต่างๆผลต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกับของแท้ก็นำมาให้ทางปคบหรือทางอย.ตรวจสอบได้ครับก็จะดำเนินการให้ในลักษณะเดียวกันเรียนอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันเนี่ยแม้ว่า แม้ว่าแพลตฟอร์มจะเอาร้านต่างๆเหล่านี้ลงแล้วแต่ว่าแนวโน้มของการกระทำความผิดยังมีมาอย่างต่อเนื่องพฤติการของผู้กระทำความผิดนะครับ เอาลงเมื่อไหร่ อีกไม่กี่วันก็ไปขอเปิดร้านใหม่ซึ่งอันนี้ก็ก็ต้อง ก็ต้องมีมีการเฝ้าระวังครับให้ต่อเนื่องครับครับ
สื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
เรียนถามท่านเลขาครับ อาหารเสริมสำหรับ คนตั้งครรภ์ตรงเนี้ย ถ้า คุณแม่เอาไปทานแล้ว อันตรายถึงทารกไหมฮะในครรภ์
ครับ
มากน้อยขนาดไหน
ครับขอบคุณนะครับสำหรับคำถามครับผมเป็นรองเลขาแต่ว่าท่านให้พรที่ดีมากเลยนะครับเรียกท่านเลขาก่อนแล้วนะครับ <laughs> ครับก็คือณวันนี้คงยังตอบไม่ได้เพราะว่าเราไม่ทราบเลยว่าข้างในนะครับประกอบไปด้วยอะไรนะครับแต่ในเรื่องของการดำเนินการทางคดีเนี่ยในในวัตถุที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีทางตำรวจกับทางอย.คงร่วมกันต้องเอาส่งตรวจพิสูจน์ก่อนนะครับว่าภายในเป็นอะไรนะครับแล้วหลังจากนั้นถึงจะบอกได้ครับว่าจะเป็นอันตรายหรือไม่เป็นอันตรายเพียงแต่ว่าถ้าบอกได้วันนี้ก็คือว่าคุณค่าหรือคุณประโยชน์นะครับน่าจะไม่มีนะครับตามที่เป็นสินค้าแท้ครับ
มีท่านใดมีคำถามไหมครับ มีขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านและผู้บังคับบัญชานะคะ